ตัวเนื้อครีมนะคะ มันจะมีความซึมง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ซึมเข้าผิวทันทีเลยนะคะ ไม่ทิ้งความเหนอะเลยนะคะ แล้วก็ผิวที่เป็นขุยก็หายทันทีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดกันถึงเรื่องผิวตัวบ้างนะคะ ว่าผิวตัวเนี่ยบางครั้งมันก็มีความแห้งเนาะ อย่างหน้านี่คือเราทาแบบหลายชั้นมากใช่ไหมทั้งน้ำตบทั้งเซรั่มทั้ง day cream ทั้ง night cream ใช่ป่ะ แล้วไหนยังมีมาสก์มีอะไรแบบมาช่วยอีกเนาะ แต่ผิวตัวเนี่ยค่ะ เราแบบอาจจะดูแลมันน้อยไปนิดนึงนะ เหมือนกับว่าบางครั้งอาบน้ำแล้วทาครีมบ้างไม่ทาบ้างนะคะ นี่คือพูดถึงส่วนตัวนะคะ ถ้าใครที่เป็นเหมือนกันแล้วก็ผิวตัวเริ่มมีความแห้งเนาะ เพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นอ่ะผิวมันก็จะเริ่มมีความแห้ง แล้วก็ถ้าเราไม่ค่อยได้ทาครีมด้วยแล้วนะ ใช้สบู่เหลวอาบน้ำเนี่ยมันจะแห้งมากๆเลยนะคะ แล้วยิ่งคนที่อยู่ในห้องแอร์เยอะๆ หรืออยู่ต่างประเทศอะค่ะ ผิวบริเวณขานี่จะเป็นขุยขาวๆเลยนะ ถ้าแบบเกิดอะไรแบบว่าขูดเขียนเล็กน้อยนะคะ จะเป็นแบบรอยทางเหมือนใช้ปากกาเขียนเป็นสีขาวๆเลยนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสบู่นะคะ แล้วก็โลชั่นสำหรับคนที่มีผิวแห้งนะคะ นั่นก็คือตัวยูเซอรีนเนาะ ก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้ซื้อที่ประเทศอิตาลีเนาะ มันก็เลยเป็นภาษาอิตาเลียนแล้วนะคะ เพราะว่าของภาษาไทยมันหมดไปแล้วเนาะ มันก็จะเป็นตัวอาบน้ำนะคะ พี เอช ห้า เนาะ ตัวนี้ดีมากเลยนะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้แล้วเนี่ย มันทิ้งความลื่นของผิวไว้อะค่ะ สมมติว่าเวลาเราอาบน้ำตัวเปียกใช่ไหม เราก็เอาตัวนี้ค่ะผสมกับน้ำเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ถูนวดไปบริเวณตัวแทนสบู่เหมือนเวลาที่เราอาบน้ำด้วยสบู่เลยนะคะ แล้วก็ถูไปให้ทั่วตัวเรียบร้อยเนี่ย แล้วเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ พอล้างด้วยน้ำเปล่าเนี่ย เวลาเราล้างเสร็จแล้วเนี่ย ผิวมันจะมีแบบความลื่นๆนะ ก็จะช่วยบำรุงนะคะ แล้วก็เสริมการทำงานของเอนไซม์ของผิวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย ผิวก็จะมีความชุ่มชื้นขึ้นเยอะมากนะคะ สำหรับคนที่แบบว่าผิวแห้งนะ แนะนำเลยนะคะ ตัวเนี้ยเขาเขียนไว้ว่าสำหรับผิวแห้ง ผิวบอบบางนะคะ ใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวแพ้นะคะ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะมีตัวทาหลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะเป็น พี เอช ห้า เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสูตรสำหรับผิวบอบบาง แล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะ ช่วยให้ผิวแบบรู้สึกมีสุขภาพดีขึ้นเนาะ มีส่วนผสมของ Dexpanthenol ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะ แล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวตามธรรมชาติเนาะ ก็จะช่วยฟื้นฟูผิวที่แห้งเสียได้นะคะ ตัวเนื้อครีมนะคะ มันจะมีความซึมง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ซึมเข้าผิวทันทีเลยนะคะ ไม่ทิ้งความเหนอะเลยนะคะ แล้วก็ผิวที่เป็นขุยก็หายทันทีเลยค่ะ หลังจากที่เราอาบน้ำด้วยตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ ผิวก็จะมีความลื่นแล้วนะ มันก็ไม่ได้แห้งแล้วนะ แล้วพอเรามาซ้ำด้วยตัวนี้นะคะ ผิวกายก็จะมีความแบบชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นขุยอีกต่อไปนะคะ เหมือนกับว่าเวลาผิวที่เราเป็นขุยหรือว่ามันแห้งๆอะเนาะ มันดูเสียบุคลิกเนาะ นอกจากมันจะดูมีอายุอะผิวดูแบบไม่แข็งแรงนะคะ มันก็ยังดูแบบว่าไม่สวยด้วยเนาะ เวลาแบบถ้าเราใส่กางเกงขาสั้นหรือว่าใส่กางเกงกระโปรงที่มันแบบโชว์ขาโชว์แขนอะไรเงี้ย ถ้าผิวเรามีความแห้งมากอะไรเงี้ย เวลาเห็นแล้วมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เหมือนเราแบบแต่งหน้าสวยแล้วหน้ามีความชุ่มฉ่ำแบบบำรุงมาอย่างดีแล้วผิวกายนะคะ ก็อย่าลืมดูแลมันด้วยเหมือนกันเนาะ วันนี้ก็เลยมารีวิวสองตัวนี้ค่ะ ที่ใช้แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันได้ผลแล้วก็ความแห้งของผิวนะคะ มันหายไปก็คือตัว ยูเซอริน พี เอช ห้า นะคะ ก็เป็นตัวที่อาบน้ำนะคะ เป็นน้ำมันตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวบำรุงนะคะสำหรับผิวธรรมดาแล้วก็ผิวแห้งนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามหลายช่องทางออนไลน์เลยนะคะ ในร้านขายยาชั้นนำทั่วไปก็มีนะคะ เดี๋ยวยังไงคุณแนนขึ้นราคาไว้ด้านล่างนะคะ ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะอย่าลืมดูแลผิวกายด้วยนะคะ ผิวกายก็สำคัญไม่ต่างจากผิวหน้าเลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวคุณแนนจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกนะคะ หรือว่าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบให้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
You every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if.